นักมวยชายท่านหนึ่งดาว TikTok ท่านหนึ่งทำตัวโปรไฟล์ดีขอดูคนอื่นครับนักมวยชายท่านหนึ่งดาว TikTok ท่านหนึ่งทำตัวมีโปรไฟล์ดีแต่แชทขอดูของลับคนอื่นไปทั่วมีต่อนี่คือโพสต์จาก Facebook ของน้องพิมพ์สิทธชาดานะครับก็ เอฟ ซี น่าจะรู้จักกันดีนะหากบอกว่าเป็นชื่อพลอยมณีแล้วก็คงจะอ๋อกันแหละครับเพราะว่าเขาเองคือนักชกสาวสวยที่เป็นแฟนของดีเซลเล็กบิวเจซีที่ออกมาสู่หน้าจอ Facebook ของเราเยอะๆนะครับเรื่องก็อย่างที่บอกในข้างต้นเลยครับน้องออกมาโพสต์ครับเกี่ยวกับเรื่องของนักมวยท่านหนึ่งที่เป็นดาว TikTok มีโปรไฟล์ดีแต่ว่าแชทดูของลับคนอื่นซึ่งเราก็ได้เข้าไปตามดูในคอมเมนต์นั้นนะครับโอ้โหเดือดพอสมควรก็ถือว่าเป็นประเด็นขึ้นมาเลยครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาในเรื่องราวนี้เพราะว่ามันก็ยังไม่ได้บอกชื่อออกมานะครับว่าเป็นใครเพราะฉะนั้นแล้วนักชกหลายคนที่มีโปรไฟล์ใน TikTok หลักเยอะๆเนี่ยเป็นแสนเนี่ยก็มีหลายคนเลยไม่ว่าจะเป็นไอ้เจ้าบังจูดูแป๊บเดียวนะครับหรือว่าจะเป็นพี่ติ๊บตระกูลมวยอันนี้ผมพูดเพราะว่าเขาไม่ใช่นะครับซึ่งเขาก็ออกมาโพสต์เหมือนกันแล้วก็มาแซวกันเล่นนะแต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่เรื่องน่าแซวนะเรื่องแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โอ้โห ถือว่าทำให้วงการมวยนี้เสื่อมเสียเข้าไปอีกนะครับ หนักไปกว่านั้นครับ Facebook นี้ก็โพสต์ขึ้นมาเลยครับณัฐเดชวชิรรัตนวงศ์ครับหรือว่าเสี่ยโบ๊ทบอกว่าสันดานอย่างมึงไม่ต้องมีที่ยืนในวงการมวยแล้วก็แท็กชื่อไป ซึ่งพอบอกชื่อมาปุ๊บเราก็อ๋อนะครับชื่อนี้เป็นชื่อที่ถือว่าดังพอสมควรเลยนะครับยิ่งต่อยมวยสามยกนี่ถือว่าไม่ธรรมดาเป็นนักมวยอีกหนึ่งคนที่มีฝีมือครับ พูดถึงโพสต์ที่น้องพลอยออกมาโพสต์นะครับผมเองก็ได้เข้าไปตามดูนะบอกว่าเออจริงๆมีผู้เสียหายหลายคนเลยนะมีคนที่โดนเหมือนกันในเยอะมากนะครับก็มีคนไปคอมเมนต์บอกว่าคนเดียวกันไหมคะอะไรเงี้ยนะพลอยมณีก็ไปตอบว่า inbox มาเลยถ้าโดนตอนนี้คนส่งมาเพียบเลยนั่นแสดงว่าน่าจะมีคนส่งมาให้ดูหลายคนนั่นแหละครับว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วก็เป็นข่าวที่น่าสนใจแล้วครับกับวงการมวยเพราะว่าคนวงการมวยที่เป็นคนดังๆเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์แปดแสนเล็กพีเคแสนชัยมวยไทยยิมอย่างนี้ครับแล้วก็เป็นดาว TikTok อีกคนนึงก็อย่างไอโจเพชรซิงเกิลอย่างนี้ก็ออกมาโพสต์ออกมาคอมเมนต์เหมือนกันนะครับเพชรซิงเกิลนะครับก็มาคอมเมนต์ด้วยบอกว่ายกตัวอย่างเลยไหมหมั่นไส้มานานแล้วมีอีกเพียบคนที่ส่งมาฟ้องคนดังจะทำอะไรก็ได้ว่างั้นแล้วก็ทิ้งท้ายไปอีกนะครับบอกว่าจอมเอาเมียเพื่อนแห่งภูเก็ตอ่าตอนนี้ก็แคบลงมาแล้วนะครับบอกว่าอยู่ที่ภูเก็ตครับผมยกตัวอย่างแชทให้ดูนะครับว่าแชทกันยังไงอย่างเช่นนี้ครับไม่ว่างให้แลอาการพันพื้ก็เหมือนกับจะบอกว่าเฮ้ยไม่สะดวกให้ดูนะครับอาการมันเป็นยังไงอีกคนก็บอกมาต่อนะครับบอกว่าเธอนะช่วยทีตานะฝั่งแชทนึงก็ตอบครับไม่เอิร์ธแล้วพื้นี่นะนะตรงๆใครเล่นขาดของเธอแล้วพื้ต้อง นะครับจุดๆขอร้องโอ้โหขอดูกันอย่างนี้เลยนะครับโอ้โหไปเงียนมาตาไซมอนี่คักอิหลีนี่นะครับเราไปดูคนที่ถูกกล่าวหากันบ้างนะครับว่าเขาจะว่ายังไงนะครับผมเองก็ตามเข้าไปดูหน้าเฟซของคนที่ถูกกล่าวหานะนั่นก็คือคนที่เสี่ยโบ๊ทพูดถึงนั่นแหละครับดูโปรไฟล์นะครับก็มียอดผู้ติดตามทาง Facebook ประมาณสัก สามถึงสี่ หมื่นคนเลยนะครับส่วน TikTok อย่างที่บอกนะก็มีประมาณ สี่แสน กว่าถือว่าเยอะเลยนะครับซึ่งตัวเขาเองนะครับก็ออกมาโพสต์แบบนี้นะผมเจอเลยเป็นโพสต์แรกของวันเลยนะครับเขาบอกว่าจากเหตุการณ์ที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้นักมวยชายดาว TikTok แฮชแท็กเป็นผมเองครับ ก่อนอื่นผมต้องขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวังและผมสัญญาจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก ขอโทษทุกคนที่ติดตามผลงานและขอโทษแฟนมวยทุกคน สิ่งที่ผมทำผมยอมรับผิดเพียงผู้เดียว หวังว่าสังคมมวยจะให้ผมกลับมาทำอาชีพที่ผมรักอีกครั้ง แฮชแท็กมวยไทยนะครับ ซึ่งก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์แล้วครับ ทั้งให้กำลังใจแล้วก็คนนี้ผมยกตัวอย่างหนึ่งคอมเมนต์แปดแสนเล็ก พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ ผมก็คนจังไรนะครับ แต่ไม่ขนาดนี้ยังมีจิตใต้สำนึกอยู่ หวังว่าสักวันเราคงได้เจอกัน ไม่พูดเยอะนะครับ นี่แปดแสนเล็กวางงี้นะ และนี่ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวที่เราพูดถึงกัน นักมวยชายท่านหนึ่งดาว ติ๊กต็อก ท่านหนึ่งทำตัวโปรไฟล์ดีขอดูคนอื่นครับ ฝากกดไลค์ครับ กดติดตามช่องของเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วย เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ นี่คือข่าวข่าวที่นำมาเสนอกันในวันนี้ครับ เป็นเรื่องราวของวงการมวย ถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไรนะครับ หรือว่ามีเรื่องที่เกี่ยวกับวงการมวยจะนำมาเสิร์ฟที่นี่ พบกันใหม่คลิปหน้า อยู่ดีมีแห้งซ้ำใบดีสุขสุขคนครับ